ฝนก็เคยไปฉีดที่อื่นมาแล้ว รู้สึกว่ายังไม่เป๊ะไม่ปังก็เลยมาให้ Doctor Mek Clinic ดูแลค่ะ สวัสดีค่ะฝนนะคะ วันนี้อยู่ที่ Doctor Mek Clinic ค่ะ มีความกังวลเรื่องปัญหาใต้ตามากค่ะ คือว่ามันคล้ำแล้วก็ไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ฝนก็เคยไปฉีดฟิลเลอร์ที่อื่นมาแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่เป๊ะไม่ปังก็เลยอยากมาให้ Doctor Mek Clinic ดูแลค่ะ หลังจากที่เราฉีดสลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการกับคุณหมอค่ะ แล้วก็มาเติมฟิลเลอร์ใต้ตาเพิ่มด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณหมอจะเนรมิตใต้ตาให้สดใสขนาดไหน ตามมาค่ะ ทุกอย่างผ่านไปไวมากค่ะ ชิลๆสบายๆไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็ใต้ตาดูอิ่มฟูขึ้นเลย ประทับใจทั้งการบริการและก็คุณหมอค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบฝนนะคะ แนะนำให้มาปรึกษาที่ Doctor Mek Clinic ก่อนเลยค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำละเอียดแล้วก็ดีมากๆค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Doctor Mek Clinic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram ไลน์ แอด YouTube Channel เว็บไซต์นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมถึงเทรนด์อัปเดตความรู้ความงามได้ก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ